สวัสดีค่ะ กลับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับดิฉันกุลนิภา ตึ้งสกุลในรายการสี่แยกมหาชัย รายการที่จะนำเสนอประเด็นต่างที่น่าสนใจและเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราค่ะ ด้วยความต้องการแรงงานจำนวนมากเพื่อรองรับต่องานภาคอุตสาหกรรม งานภาคประมง งานรับเหมา รับจ้าง ซึ่งผู้ประกอบการบางรายในประเทศไทยนะคะ ยังต้องการแรงงานราคาถูก ประกอบกับแรงงานข้ามประเทศ ยังอยากแสวงหารายได้ต่างถิ่นการลักลอบเข้าประเทศ และการค้ามนุษย์ เพื่อสนองตอบความต้องการเหล่านี้ จึงยังวนเวียนไม่จบสิ้น และในวันนี้นะคะก็มีหนึ่งตัวอย่างเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นมานำเสนอ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้ในรายการสี่แยกมหาชัยในวันนี้ค่ะ ชาวกัมพูชาทั้ง สิบหก ชีวิต ที่ต้องถูกนำมาทิ้งกลางทางก่อนถึงจุดหมาย ตามข้อตกลงที่จะต้องไปเป็นกรรมกรรับเหมาก่อสร้างที่สมุทรปราการ กลับต้องกลายเป็นคนไร้ที่ไป เพราะถูกบุคคลรายหนึ่งนำตัวมาปล่อยทิ้งไว้บริเวณท่ารถบขส.ท่าจีน บริเวณตลาดทะเลไทย โดยทิ้งประโยคสุดท้ายไว้กับกลุ่มคนข้ามชาติเหล่านี้ว่า ให้รออยู่ที่นี่อีกไม่นานจะมีคนมารับให้ไปทำงานชาวกัมพูชาที่ถูกทิ้งเป็นชายจำนวน แปด คน หญิง สาม คน และเด็กชายอายุไม่เกิน สิบห้า ปีอีก ห้า คน โดยเด็กเล็กสุดอายุเพียง สาม ปี และเป็นครอบครัวญาติพี่น้องกันหมด ซึ่งจากการบอกเล่าของแม่บ้านที่ท่ารถบขส.ทำให้ทราบข้อมูลในเบื้องต้นว่า กลุ่มคนเหล่านี้ถูกนำมาปล่อยไว้เมื่อช่วงเวลาประมาณตีสามของวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นกำลังหลับอยู่ ได้ยินเสียงรถขับออกไป และสักพักจึงได้ยินเสียงคนคุยกัน จึงออกมาดูก็พบว่ามีคนถูกนำมาส่งไว้ที่นี่ และพอรุ่งเช้า พนักงานขับรถเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในบขส.จึงพยายามให้พนักงานที่พูดภาษากัมพูชาได้มาสอบถามที่มาที่ไป จึงพอรู้ว่าชาวกัมพูชาทั้งหมดนี้ถูกนำมาทิ้งไว้ โดยผู้ที่พามาบอกว่าจะพามาทำงาน แต่เบื้องลึกหรือสาเหตุที่แท้จริงก็ไม่ทราบแน่ชัด และไม่รู้ว่าจะให้การช่วยเหลืออย่างไร ได้แต่เพียงหาที่นอนหมอนมุ้งให้ และหาของให้กิน ด้วยความเห็นอกเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อยู่ใช่ไหมได้ยินแต่เสียงเขาคุยกันวงเวงวงเวงลุกขึ้นมาเลยมาถามเขา ว่ามาอะไรเขาก็พูดไทยไม่ได้ทักคน ก็มีแต่สื่อสารกันว่าเขาเอารถมาปล่อยไว้แค่เนี้ย
ไม่เห็นรถด้วยว่ามายังไง
ป้าไม่เห็นรถเห็นแต่เสียงเห็นแต่พอคนคุยกันป้าถึงลุกมาดู
อ๋อเขามาปล่อยไว้แล้วคนที่มาส่งกลับไปแล้ว
เออ กลับไปแล้วไม่เห็นคนมาส่งป้าก็พยายามมองหาอยู่ข้างนอกบ้าน เขาบอกไปแล้วไปแล้ว
อืม
แต่เขาพูดไทยไม่ได้เลยสักคนไง ก็เลยไม่รู้เรื่องว่าถามใครก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
ต้องมีคนหนึ่งมันล่ามเก่ง คุยภาษาได้รู้เรื่อง
มายังไง
จะติดต่อญาติเขาตอนกลางคืนโทรหาใครก็ไม่รับสักคน เบอร์โทรญาติเขามีตั้งหลายเบอร์นะ พอจะพูดได้คุยได้ไอ้ญาติเขานะ
เบอร์โทรพวกเนี้ยเหรอคะ
แต่แต่ อ่าเขามีเบอร์โทรญาติเขาเขาก็ เขาเอาโทรศัพท์ป้าไปว่าเนี่ยเบอร์เนี้ยคุยกับญาติเขาได้ติดต่อไม่ได้สักคน เขาไม่รับโทรศัพท์
ทีนี้เราจะออกไปไหนเราออกไปไม่ได้ครับเพราะออกไปก็โดนตำรวจเล่นอยู่แล้ว
แล้วแล้ว
ไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเลย
เขาเขาถูกจับที่ไหนรู้ไหมจังหวัดอะไร
เขาว่ามาจากโรงเกลือ
ฮะคือลงเกลือมาแล้วก็
แต่นี่ไม่รู้เขามาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ไงว่ามาตรงนี้ได้ยังไงไงเขามาลงตรงนี้ได้
ถูกจับ
ก็ ก็เนี่ยก็ป๋าลูกพี่ผมก็โทรไปหาพวกโทรไปหาพี่เขาก่อน โทรแล้วให้เขามาดูกันเพราะเมื่อวานผมก็จะโทรโทรหาใครไม่ได้ ก็เลยวันนี้ก็เลยโทรกันโทรมาโทรมากันเนี่ย ให้มาดูกันว่า คือเรามันน่ามันสงสารอะพูดง่ายๆว่าสงสารเขาแล้วก็ไม่มีอะไรให้กินก็มีแต่ข้าวมีแต่น้ำ เมื่อคืนป้าก็ให้หมอนผ้าห่ม มุ้ง
เห็นแบบวันแรกมาเด็กๆเป็นลมมีคน
อ่ามีเป็นลมครับเด็กๆเป็นลมคนหนึ่งมาครั้งแรกเลยป้าก็เลยรีบทำอาหารให้กิน
ในช่วงสามวันที่ชาวกัมพูชาถูกทิ้งไว้ คนที่บขส.หลายคนพยายามโทรติดต่อหน่วยงานที่คาดว่าพอจะช่วยได้ รวมทั้งโทรแจ้งผู้สื่อข่าวเพื่อหาช่องทางช่วยเหลือ และเมื่อผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจึงได้เข้ามาสังเกตการณ์และพบว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้อยู่ในสภาพที่เคว้งคว้าง บางคนเกิดความรู้สึกกลัวว่าจะถูกจับกุมจนร้องไห้ออกมา ส่วนเด็กเล็กๆยังคงวิ่งเล่นสนุกสนานด้วยความที่ไม่รู้ภาษา แม้เหตุการณ์ครั้งนี้ปลายทางของแรงงานจะไม่ได้ถูกส่งเข้ามาเพื่อให้เป็นแรงงานในจังหวัดสมุทรสาคร แต่สมุทรสาครกลับถูกใช้เป็นจุดส่งผ่าน เป็นแหล่งที่แรงงานผิดกฎหมายจากหลายๆประเทศจะโดนถูกโยนเข้ามาเพื่อส่งต่อไปจังหวัดอื่นๆ อาจเป็นเพราะด้วยสมุทรสาครถูกขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีการใช้แรงงานต่างด้าวมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ นายหน้าส่วนใหญ่จึงอาจใช้พื้นที่นี้เป็นจุดซื้อขาย ส่งต่อแรงงานกันอย่างเป็นขบวนการ การสอบสวนหาที่มาที่ไปของเรื่องนี้เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสมุทรสาครได้เข้ามาตรวจสอบ ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกฉลองบุญร่วม รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ที่สามารถพูดภาษากัมพูชาได้ จึงเป็นผู้เจรจากับนายชาญเยม หนึ่งในชายกัมพูชาที่พอจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้ นายชาญเยมเล่าว่าพวกตนทั้ง สิบหก คนได้ถูกชักชวนจากหญิงสาวชาวเขมรรายหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบ ปี และหลังจากนั้นจึงได้ส่งตัวพวกเขาให้กับชายไทยรายหนึ่ง ซึ่งพวกตนไม่รู้จัก โดยคนไทยรายนั้นบอกว่าจะพาไปทำงานก่อสร้างที่จังหวัดสมุทรปราการ และได้เรียกเก็บเงินค่าหัวคนละ สองพันแปดร้อย บาท เด็กชายอายุ สิบสาม ปีเสีย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนเด็กเล็กที่อายุประมาณ สาม ปีถึง เจ็ด ปีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ខូចតាងអុយណា
បាទ
ที่ว่าปีดเปือนปีดเปือนใบนะ
ពីរពាន់ ប្រាំបី
ประใบ
ប្រាំបី
ประใบเนาะ อ๋อខូចអុយណាខូចអុយណាต่างนี่ หน้าในเก็บต่อ
ឡានគេ ឡាន
ฮะ
តកង់ឡាន
ชมอย
អត់ស្គាល់ឈ្មោះផង
อ๋อไม่ไม่รู้ไม่รู้ชมอ ខូចអុយគេចោចាស់រត់លឿនអ្នកផ្សេង
អឺ
ไอ้เนี่ย
គឺអ្នក អ្នក
អ្នក បរត់ตั้งหากเลย
អ្នកផ្សេង
อ๋อเนี่ยផ្សេង อ๋อเขาบอกเขาไม่รู้เสียให้ใครแต่ว่าไม่ใช่กับคนขับรถ
อ๋อแต่มี
อืม
ถ้าของให้นายหน้าให้กับ
อ่าอ่าประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อ่าเสียให้สองพันแปดจริง
แล้วผู้หญิงผู้ชายที่ไปไปชวนเขามาทำงานที่เนี่ยค่ะ
อืมสกัลเลยสกัลคนที่ก็เนมมวนนะ
អត់អត់
เขาไม่รู้จักเลย
ผู้หญิงผู้ชายหญิงหรือชาย
เป็นไง สไลเดอร์ปรสไลเดอร์ปร
ស្រី
สไลผู้หญิง
หญิง
นายชาญเยมยังเล่าต่อว่าระหว่างทางก่อนจะถูกนำมาปล่อยที่นี่ได้ถูกชายในชุดคล้ายตำรวจจับกุมแต่ไม่ทราบว่าที่ใดโดยพาพวกเขาทั้งหมดไปพักที่บ้านแห่งหนึ่งส่วนคนขับรถตู้ได้ทิ้งรถและหลบหนีไปหลังจากที่จับตัวอยู่สองวันก็มีชายในชุดคล้ายตำรวจพาตัวขึ้นรถปิกอัพสองคันพามาทิ้งไว้ที่ท่ารถบขส.โดยบอกว่าให้รอที่นี่แล้วจะมีคนรับไปทำงาน
គេ ឲ្យមកនៅឡានគេបញ្ជូនមក
មកคนเอง กี่รถไอ้หมอรถไอ้รถตู้
ទូឡានគេ
กี่โมงกดจอแล้วตึกแน่เลยท่าน
ចូលមកតាមផ្លូវតម្រួតចាប់តម្រួតចាប់ចូលរោងផាកពីយប់បានតម្រួតដឹកមកហ្នឹង
อ๋อตำรวจดีนะ
អត់ស្គាល់ដែរ
มันเสือ
ស្គាល់
อ๋อ
เขาว่าไงคะ
เขาบอกว่าเขาโดนตำรวจจับก่อน
ที่ไหนโดนที่ไหนคะ
รถตู้เขาจำไม่ได้ใช่ง่ายเลย ตำรวจอีนะ
ចិត្តដែរណា
ฮะ
មកចិត្តដែរមកផ្លែតជិះ
มันเองได้แทงเลยจังหวัดนิ่งเลย อ๋อเขาบอกว่าถ้าเป็นถนนใหญ่อะ
กี่วันที่โดนจับ
รถรถเจงไป ลงเกลือนะยูเลยเดี๋ยวมันโดนจับปลาจับนะ ยูเลย โมชง่ายเลยรถโมชง่ายเลย
ឆ្ងាយ
โมดกรุงเทพเลย
អឺផុតក្រុងថេបហួសហួសក្រុងថេប
อ๋อเขาบอกว่ามาไกลมากคือเลยกรุงเทพมาแล้ว น่าจะใกล้ๆแถวๆเนี้ย
น่าจะแถวๆนี้เหรอ
อืม
หญิงกัมพูชารายหนึ่งได้เล่าสอดคล้องกับนายชาญเยี่ยมว่ารถตู้ที่นั่งมาจากตะเข็บชายแดนด่านอรัญญประเทศเกิดเสียระหว่างทางซึ่งจะเป็นที่ใดนั้นเขาเองก็ไม่ทราบเพราะไม่เคยมาประเทศไทยและในจังหวะนั้นเองก็มีชายในชุดตำรวจเข้ามาจับกลุ่มและยึดรถไว้หลังจากนั้นจึงพาไปพักที่บ้านแห่งหนึ่งส่วนข้าวของเสื้อผ้าทั้งหมดก็ติดอยู่ในรถตู้ที่นั่งมาตอนนี้จึงไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลย
មកតែខ្លួនទេបើចុះបើគេដាក់ឡានរថទូមនុស្សផ្សេងដាក់ឡានខោអាវផ្សេង
อ๋อ
ថាទៅយកទៅជាមួយគ្នា
อ๋อ
តែដល់បើមនុស្សចាប់តម្រួតចាប់អញ្ចឹងទៅខោអាវទៅនៅផ្សេងអញ្ចឹង ខោអាវអត់មានលាកទេឥឡូវនៅ ឆ្ងាយណាស់ខោអាវទាល់តែតាក់ទងខាងអ្នកយកមកហ្នឹងឯង អញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានសរងលាកទេ
อ๋อ อ๋อ เออ อ๋อเขาบอกว่าโดนตำรวจจับแล้วอีกคันหนึ่งก็เอาเสื้อผ้าไป อีกคันหนึ่งก็ ไม่มีเลยมีแต่มาอย่างนี้
ตกลงโดนตำรวจจับใช่ไหมเนี่ย
ใช่
តម្រួតចាប់ខោអាវគេដឹកផ្សេង។
เออโตไปรถคันก่อน
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชากรจากประเทศเพื่อนบ้านอยากเข้ามาทำงานในประเทศไทยอาจเพราะเศรษฐกิจและสภาพความเป็นอยู่ของบ้านเมืองเขาไม่สู้ดีนักเช่นเดียวกับชาวกัมพูชากลุ่มนี้ที่บอกว่าเป็นเพราะความยากจนไรนาก็มีผลผลิตไม่ดีจึงอยากเข้ามาใช้แรงงานในไทยยอมหอบหิ้วลูกหลานตามมาด้วยเพราะหากทิ้งไว้ที่บ้านก็ไม่มีใครดูแลแต่หลังจากที่ถูกนำมาทิ้งไว้ในสภาพแบบนี้ก็อยากจะกลับบ้านมากกว่าเพราะกลัวว่าจะถูกจับกุม
โมโมโรย
មករកការងារធ្វើក្រពេក
โอ้เขาจนเหลือเกินเขามาหาเงิน
ធ្វើស្រែអត់ អត់ អត់មាន ធ្វើស្រែកើតវារាំងពេក
หา อ๋อเขาที่นาเขา ทำมาหากินลำบากเขาก็เลยมารับจ้าง
คนที่ชวนมาบอกว่าจะพามาทำอะไร
โมเทอร์เว้ยโมเทอร์กาเว้ย
គេថាយកមកធ្វើស្រុកខ្មែរគេហៅសំណង់អានេះដឹងគេហៅស្អីទេ
เตโมเทอร์กาเว้ย โรงงานคือกาก่อสร้าง
កសាង
ก่อสร้าง
จะมาทำ
โนนตรา
អត់ស្គាល់ទេអត់ដែលទៅហង
เตโนยนาโนเทยนา
ដឹងធ្វើណៃណាអត់ស្គាល់គេទៅតាមគេដែរ
เตต้นเธอการหน่อยนา
គេនាំមក មានចោល នាំមក។
គេនាំ មក
อ๋อรวมเขาหาเหมา ให้ทำ
การตอบข้อซักถามหลายคนยังให้การไม่ชัดเจนนักทั้งเรื่องชายในชุดตำรวจการโดนจับกุมสถานที่ที่ไปพักก่อนที่จะถูกนำตัวมาปล่อยที่บขส.แต่สิ่งที่เหมือนกันคือทุกคนยอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทย การสอบสวนเพื่อค้นหาความจริงเป็นไปค่อนข้างลำบากทั้งความต่างกันของภาษาคำให้การที่ยังไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่สามารถสรุปได้ในเบื้องต้นคือชาวกัมพูชากลุ่มนี้ไม่น่าจะเป็นเหยื่อค้ามนุษย์เพราะทุกคนยินยอมเสียเงินเพื่อที่จะได้เข้ามาทำงานในประเทศไทย เงินค่าหัว สองพันแปดร้อย บาทที่เสียไปในครั้งนี้อาจจะไม่เสียเปล่าหากพวกเขาได้ไปทำงานที่สมุทรปราการตามข้อตกลงแต่เหตุผลที่พวกเขาต้องถูกปล่อยที่นี่จะเป็นเพราะรอให้นายจ้างมารับตัวหรืออาจเกิดความผิดพลาดของขบวนการก็ไม่มีใครทราบได้แต่คำให้การอีกหนึ่งข้อของพนักงานขับรถคือในช่วงเวลาสามวันที่ชาวกัมพูชาอยู่ที่บขส.มีนายจ้างหลายรายมาติดต่อให้ไปทำงานด้วยบางรายก็มีการเรียกเก็บเงินจากชาวกัมพูชาเพิ่มอีกแต่ทุกคนก็ไม่มีเงินจ่ายให้ซึ่งมีอยู่หนึ่งรายที่น่าสงสัยโดยพนักงานขับรถบอกว่าเป็นชายหญิงคู่หนึ่งที่มาชักชวนให้ชาวกัมพูชาไปทำงานด้วยมาด้วยกันสองรอบคือช่วงดึกและช่วงสายก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะเดินทางมาถึงชายหญิงคู่นี้บอกว่าให้ไปทำงานด้วยเพราะที่ที่จะพาไปก็มีชาวกัมพูชาทำงานอยู่หลายคนและไม่ต้องกลัวโดนจับเพราะได้จัดการเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อย
เมื่อคืนนี้ ไม่รู้เขารู้ข่าวจากที่ไหนเขามาตั้งตีสองตีสามทีนี้พวกนี้ เออททีนี้เขาพวกนี้ไม่รู้พูดกันยังไงเขาไม่ยอมไปแต่ตอนเช้าพวกคนงานพวกที่นี่ก็มาหมดเขาก็เอารถมารับแล้วก็เอาเอาล่าม
ใครมาคะผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งผัวทั้งเมีย
มากันตอนกี่โมงนะ
ประมาณสองสามโมงนะสามโมงเขามาชวนนี้พวกนี้ไปทำงานแล้วเขามี ล่ามที่อยู่อยู่ทางบ้านเขาแหละมาพูดว่าว่าทางบ้านเขาอยู่แถวนั้นสี่ห้าห้าสิบคนอยู่อยู่ที่นู่นไปไหมไม่ต้องเสี่ยงกับตำรวจเพราะว่าเขารับผิดชอบเรื่องตำรวจให้เอง ถ้าไปทำงานแถวนี้พวกนี้ก็ไม่ยอมไป
เถ้าแก่ให้มารับว่าจะไปทำงานไหมพอเถ้าแก่เขาบอกจะเคลียร์พื้นที่ถ้าเกิดอยู่ในบริเวณพื้นที่เนี่ยเถ้าแก่เขาเคลียร์ตำรวจได้ จะมารับไปทำเพราะว่าคนงานของเขาก็มีอยู่ประมาณสักสามสี่สิบคนนั่นแหละนะที่เขาพูดว่าเช้าเป็น รถมิตซูสีบอลมาแต่จอดอยู่ฝั่งนู้นนะเพราะเขาไม่ได้เอามาฝั่งนี้
จำป้ายทะเบียนไม่ได้สัง
เขาจอดนู่นเลยจอดนอกนู่นเลยเขาไม่ได้เอามาจอดเลยนี้เมื่อเช้า มาแค่นั้นแหละ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้สอบสวนและบันทึกประวัติทุกคนเรียบร้อยจึงได้พาชาวกัมพูชาทั้งหมดไปส่งให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาครซึ่งฐานความผิดในครั้งนี้เข้าข่ายความผิดการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายเพราะทุกคนไม่มีหนังสือเดินทางหรือใบอนุญาตทำงานและทุกคนก็ประสงค์ที่จะเข้ามาทำงานโดยยอมจ่ายเงินให้กับนายหน้าเพียงแต่แรงงานกลุ่มนี้ยังไม่ถูกส่งไปถึงจุดหมายเท่านั้น
ในกรณีที่เขาหลบหนีเข้าเมืองอย่างเงี้ย โดยที่เรา ตรวจสอบเอกสารแล้วไม่มีเอกสารเรื่องการเข้าเมืองที่ถูกกฎหมายก็ต้องส่งให้ตม.ดำเนินการส่งกลับประเทศ ของเขาเต็มใจจะเต็มใจเข้ามานะฮะ คือประกอบกันคือเขาเจตนาจะเข้ามาด้วย จะเข้ามาเพื่อว่าจะมาทำงานหารายได้กลับบ้าน แต่ว่าเข้ามา ไม่ถูกต้อง
แล้วก็เลยโดนนายหน้าปล่อยไป
อ่าในหน้าก็เลยปล่อยทิ้ง พอปล่อยทิ้งเสร็จปุ๊บวันนี้เขาก็เลย เริ่มเคว้งคว้าง หาจุด จุดกลับไม่ได้ ก็เลย เต็มใจที่จะกลับประเทศเขา ครับ
ก็ในส่วนของของเคสนี้แล้วกันนะฮะเอ่อถ้าเป็นสอบออกมาแล้ว ถ้าทางพัฒนาสังคมสอบออกมาแล้วเนี่ยเขาทั้งหมดเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ทางตม.ก็จะดำเนินการส่งกลับผลักดันออกไปตามระเบียบครับ ซึ่งถ้าไม่เป็นเหยื่อนะครับในในกรณีที่สอบแล้ว เบื้องต้นที่คัดแยกออกมาแล้วไม่เป็นเหยื่อ ครับ
เราจะส่งไปที่ไหนอะไรยังไงภายในกี่วันนะคะ
ก็ จะ พยายามให้เร็วที่สุดยิ่งกรณีเนี้ยมีเด็กด้วยทั้งมีทั้งเด็กทั้งผู้หญิงเนี่ยเราก็จะส่ง คาดว่าเป็นภายในเย็นนี้เลยนะครับก็ ส่งไปที่สวนภูก่อนแล้วทางสวนภูก็จะส่งกลับออกไปทีหนึ่งทางตม.สระแก้วครับซึ่งส่งไปทางชายแดนของเขาเองที่เขาเข้ามาที่เราสอบเบื้องต้น